กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปไปนะครับผมก็มีกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของช่วงตรุษจีนนั่นเองนะครับผมนะช่วงนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เรามาแจกอั่งเปาท่านผู้ชมกันด้วยดีกว่านะครับผมเนาะกติกาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปฟังกันแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมเราจะมาอัปเดตในส่วนของเซตคอบรานะครับผมซึ่งบอกได้เลยนะครับผมว่ามันเป็นเซตที่เป็นแถบสีแดงนะครับผมซึ่งไม่เคยมีใน Free Fire นะครับผมคือ Free Fire เนี่ยมันจะมีสูงสุดแค่แถบสีทองนะครับผมก็คือเป็นของ rare นั่นเองนะครับผมเนาะที่เป็นแถบสีทองนะครับผมมันจะมีแถบสีทองนะครับผมรองลงมาจะเป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็สีน้ำเงินรองลงมาก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองแล้วก็เป็นสีขาวนะครับผมเนาะที่เป็นแบบว่าเรียงตามระดับความ rare นั่นเองนะครับผมเนาะแต่อันนี้จะเป็นแถบสีแดงเลยนะครับผมเป็นระดับ Legendary เหมือนกับเจ้าสกินปืนอัปเกรดเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นชุดนะครับผมที่อยู่ในหน้าเข้าเกมนะครับผมหรือว่าจะในไอคอน ก่อนที่เราจะกดเข้าเกมก็เป็นหน้าตัวนั้นเลยนะครับผมก็เป็น patch เป็นกิจกรรมใหญ่ของ patch นี้นะครับผมก็เป็นมีชื่อว่าศึกคอบร้านั่นเองนะครับผมเนาะเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันเป็นหน้าตากิจกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ลักษณะชุดเต็มๆเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาดูคาตานะคอบร้านะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยขอผมมาเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูเต็มๆกันนะครับผมว่าเวลาถือหน้าล็อบบี้แล้วก็ เต็มๆเนี่ยดูเต็มๆว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมเราไปเล่นกิจกรรมกันก่อนนะครับผมก็คือจะมีกิจกรรมเข้ามานะครับผมเป็นกล่องสุ่มโมมิจินะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Lucky Royale ใหม่นะครับผมที่เป็นชุดตรุษจีนนะครับผมก็เป็นชุดนี้เลยเป็นชุดย้อมสีนะครับผมแต่ว่าซ่อนเกราะนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มอะไรกันก่อนดีเราไปสุ่มกล่องสุ่มโมมิจิก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วผมก็อยากได้ในส่วนของชุดมังกรทองมากๆด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่เป็นชุดเก่านะครับผมนะที่ได้เอากลับมานะครับผมในระบบกล่องสุ่มก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แบบว่าเสียเพชรอะไรเยอะมากนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเซตที่เคยอยู่ในกิจกรรมด้วยนะครับผมเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งบอกได้เลยนะครับผมว่ากิจกรรมตอนนั้นเนี่ยเสียเพชรเยอะมากๆนะครับผมเป็นกิจกรรมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบว่าไต่ขั้นไปเรื่อยๆมั้งใช่ไหมที่เป็นเหมือนแบบว่าให้แบบทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะก็กล่องละ25เพชรนะครับผมก็จัดไปเลยครับผม10กล่องจัดไป เปิดไปครับผมได้เป็นโอ้โห กล่อง10กล่องแรกก็มาแล้วนะครับผมกลิ่นเค็มจะจัดนะฮะผมมายังไงจังหวะนี้จัดไปครับผมอีก10ไปเลยจัดไปแล้วได้มาเป็นในส่วนของ มาแล้วนะครับผมเป็นกางเกงเดฟโฟดิลนะครับผมเดฟโฟดิลเดฟโฟดิลอะไรวะเนี่ย ได้เป็นกางเกงมานะครับผมเนาะนอกนั้นก็เป็นโทเค็นหมดเลยนะครับผมนะถือว่าโทเค็นนี่ก็ใช้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมนะกล่องนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรเลยนะถ้าแบบไม่ได้ออกของดีนะครับผมเนาะ มายังไงจังหวะนี้ได้เป็นทรงผมมาแล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็ได้รองเท้าของเซตมังกรทองมาด้วยนะฮะจัดไปอีก250เพชรจัดไปครับผม ได้มาได้แต่โทเค็นว่ะท่านผู้ชมเกลือเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังไงจังหวะนี้ออกหรือเปล่าโอ้ออกเป็นกางเกงท่านผู้ชมมันชอบออกมาแบบเหลือชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ครบเซตนะครับผมซึ่งเราก็ต้องเอาไปแลกเซตอยู่ดีนะฮะ <laughs> โอ้ GM เนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะครับผมออกเป็นในส่วนของ มาแล้วนะครับผมเป็นโมมิจิรองเท้านั่นเองนะครับผมนะออกเซตละอัน2อันนะฮะ <laughs> ออกเซตละอัน2อันต้องมาแลกเอาเหมือนเดิมนะครับผมนะ ได้มีแล้ว125นะครับผมก็เดี๋ยวขอแลกเป็นในส่วนของชุดโมมิจิไปเลยละกันนะครับผมเพราะมันมีชิ้นเดียวนั่นเองนะครับผมนะมาแล้วนะครับผมแพ็คโมมิจินะครับผมเนี่ยอย่างสวยท่านผู้ชม เอาเรื่องนะครับผมเซตนี้นะครับผมนะแต่ว่าเซตผู้ชายเนี่ยจะมาในแบบไหนก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมซึ่งมันสวยมากๆเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเปิดใช้ไปเลยนะครับผมเนาะแล้วก็เซตมังกรทองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นเซต มังกรทองแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยน่าจะได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมนะโอ้โหเค็มเหมือนกันนะท่านผู้ชม เค็มเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาเรื่องนะครับผมนอกนั้นก็ยังมีเซตนะครับผมที่ได้รับความนิยมแบบว่าสายไฮไลท์อย่างมากเลยนะครับผมก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับผมเซตนี้ก็เป็นเซตกังฟูดากอนนะครับผมที่เคยกลับมาใน Free Fire ที่มีการ collab กับการนิเย่นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ยถือว่าเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะก็เปิดใช้ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็จะมี2เซตนี้นะครับผมที่เป็นเซตสำหรับสายไฮไลท์เลยนะครับผมซึ่งทรงผมเนี่ยก็เป็นที่ยอดฮิตมากๆนะครับผมเป็นทรงผมผู้หญิงแล้วก็เป็นผ้าปิดตานั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเซตอีกเซตนึงเนี่ยผมจะไม่แลกแล้วกันนะครับผมเพราะผมขาดแค่เสื้อนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเสื้อมันสวยดีว่ะท่านผู้ชมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะครับผมในส่วนของแพ็คมังกรทองตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเซตกังฟูดากอนนั่นเองนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวใส่กับรองเท้าแตะดีกว่าจะได้เท่ๆนะฮะไหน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  ตืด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 รองเท้าแตะของผมโอเคก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับแพ็คนะครับผมโมมิจินะครับผมก็จะเป็นตัวไหนสักครู่นะครับผมเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับก็เป็นเซตนี้เลยนะครับผมนี่แว่นตาไม่เกี่ยวนะฮะนี่อย่างสวยท่านผู้ชมมีเอฟเฟกต์นะครับผมเป็นการเรืองแสงตรง รูปปลาด้วยนะครับผมนะเป็นปลาคาร์ฟนั่นเองนะครับผมนะนี่เป็นไงนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราจะไปรับชมในส่วนของกิจกรรมชุดคอบรากันดีกว่านะครับผมแล้วก็คาตานะคอบราด้วยนั่นเองนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมมันจะเท่แค่ไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม และท่าเปิดตัวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นท่าเปิดตัวที่เท่มากๆนะครับผมเรียกได้ว่าแบบขี่รถทะลุมิติออกมาเลยนะครับผมเน่เป็นไงแล้วก็ในส่วนของหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีอีโมจินะครับผมคือหน้ากิจกรรมเนี่ยมันจะมี2หน้านะครับผมมีหน้าเมื่อกี้แล้วก็หน้านี้นั่นเองนะครับผมก็มีแบบว่าให้เราแบบกดเลือกเลยนะครับผมว่าแบบว่าต้องการเป็นหมวกอันไหนนะครับผมหมวกของสีอะไรนะครับผมเสื้อของตัวอะไรนั่นเองนะครับผมคือจะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมมีทรงผมนะครับผมหน้ากากแล้วก็เสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมลักษณะชุดเต็มๆมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแยกได้ก็แยกได้ตามที่แยกออกตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะแยกได้5ชิ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีให้เรากดยืนยันนะครับผมตรงด้านล่างขวานั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นการทำภารกิจหรือว่าการเลือกตัวนี้แล้วก็ไปสุ่มนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ชุดเต็มๆแบบชัดๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือจะมีเอฟเฟกต์งูนะครับผมออกมาจากตรงด้านหลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็พันรอบเอวแล้วก็โผล่มาตรงหน้านะครับผมแล้วลงไปที่สัญลักษณ์ตรงอกด้านซ้ายนั่นเองที่เป็นรูปงูคอบร้าเลยนั่นเองนะครับผมนะก็สังเกตจากแถบสีนะครับผมทางด้านซ้ายของชื่อเลยนะครับผมก็เป็นแถบสีแดงนั่นเองนะครับผมก็แสดงให้เห็นถึงระดับความแรงของมันก็คือเป็นระดับ Legendary นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับผมก็คือจะมี4สีด้วยกันนะครับผมมีสีแดงนะครับผมเป็นสีที่น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับผมก็คือเป็นสีที่อยู่หน้าตอนหน้าเข้าเกมเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมแล้วก็มาลองลงมาจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าสีฟ้าเนี่ยก็คือสวยไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะผมว่าสีฟ้านี่ก็สวยพอๆกับสีแดงนะผมคิดว่านะครับผมเนาะแล้วก็ ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของสีม่วงกันบ้างนะครับผมคือแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ทราบแน่แท้นะครับผมว่ากิจกรรมเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับผมแต่หน้าตากิจกรรมเนี่ยมันก็ออกมาประมาณนั้นนั่นแหละนะครับผมมีให้เราเลือกสีแล้วก็กดยืนยันนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกท่าทางนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดเต็มๆนั่นเองนะครับผมที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวกางเกงนะครับผมที่เป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็มาสก์ปิดปากที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆแล้วก็ทรงผมนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมนะครับผมขอผมมาเยอะมากเกี่ยวกับคาตานะตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นคาตานะคอบราที่อยู่ในหน้าเข้าเกมเลยนั่นเองนะครับผมเป็นคาตานะตัวนี้เลยเวลาใส่กับชุดใหม่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเข้ากันเลยท่านผู้ชมแต่ว่าเอฟเฟกต์นะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับผมเพียงแค่มีความแบบเรืองแสงนะครับผมตรงดาบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงตางูเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าวิบวับหน่อยนิดหนึ่งนะครับผมเนาะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแบบอลังการงานสร้างมากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับเซ็ตคอบราในวันนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วนั่นก็จะเป็นในส่วนของชุดเซ็ตคอบรานั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับผมมีสีแดงนะครับผมสีม่วงสีฟ้าแล้วก็จะเป็นสีผมไม่พูดสีอะไรบ้างนะ
โอเคครับผม
สีแดงสีเหลืองนะครับผมสีม่วงแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับผมนะก็เป็นเซตเหมือนกับชุดนะครับผมที่เคยมาในตอน Free Fire ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น World Cup หรือ Pro League นะที่เป็นกิจกรรมที่มากับท่าปักธงในครั้งแรกที่มันเข้ามาเลยในส่วนของท่าปักธงนะครับผมก็เป็นกิจกรรมทายผลนะครับผมแล้วก็ได้ชุดของสีเหลืองมานั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับอีก3สีเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมซึ่งเสียเพชรเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เป็น4สีเดียวกันกับเซตที่แล้วเลยนะครับผมแต่ว่าเซตที่แล้วเนี่ยก็จะเหมือนเป็นแค่แบบว่าเป็นแค่แถบทองเฉยๆนะครับผมไม่ใช่แถบสีแดงแบบนี้นะครับผมนะก็โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราเหลืออันนี้นะครับผมนะก็เหลือในส่วนของการสุ่มตู้นี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะครับผมเอาทั้งหมดเลยละกันนะครับผมทั้งชายแล้วก็หญิงเลยละกันนะครับผม10 ครั้ง270เพชรจัดไปครับผม ได้เป็นโหมี3วันด้วยท่านผู้ชมน่าจะออกยากพอสมควรเลยนะครับผมเนี่ย อ้าวรองเท้าออกมาแล้วนะครับผมนะ รองเท้าออกมาแล้ว1อันนะครับผมถาวรนะท่านผู้ชมยังไงจังหวะนี้ต้องออกแล้วนะครับผมต้องออกแล้วโอ้โหรองเท้าผู้หญิงออกอีกแล้วนะฮะ270ออก1อย่างนะครับผมนะ <laughs> มันถือว่าคุ้มไหมวะเนี่ย <laughs> โอ้ชุดถาวรเหมือนจะออกยากอยู่พอสมควรนะครับผมเนี่ยรองเท้าออกอีกแล้วท่านผู้ชมออกยากเหมือนกันนะครับเนี่ยเปิดไปเลยได้เป็นเสื้อมาแล้วนะครับผมนะชุดวันเราก็เหลือเราน่าจะได้ครบแล้วแหละแต่เป็นวันนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาสุ่มต่อกันจนกว่าจะได้ถาวรเลยชุดผู้หญิงนะครับผมออกเป็นกางเกงถาวรมาแล้วนะฮะยังไงจังหวะนี้ได้ครั้งละอันก็ถือว่าโอเคไหมไม่โอเคนะครับผมเพราะมันค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรเลยนะฮะ <laughs> ได้ของซ้ำด้วยประเด็นนะฮะ โอ้โหอย่างเค็มนะผู้ชม มาไม่ออกเอ้ยออกกางเกงของผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ย ก็สุ่มไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะออกหรือเปล่ายังไงจังหวะนี้เราเหลืออะไรเอ่ย เราเหลือในส่วนของเสื้อผู้หญิงนะครับผมนะมันมีให้แลกหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีโทเค็นมันน่าจะมีให้แลกหรือเปล่าไม่มีให้แลกเลยเหรอ ไม่มีให้แลกเลยว่ะท่านผู้ชม เสียดายนะเหลือแต่เสื้อผู้หญิงนะครับผมนะ ก็โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมชุดผู้หญิงขอไม่สุ่มแล้วกันหรือสุ่มไปเลยดีวะสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมนะออกหรือเปล่าไม่ออกแต่มันเหลืออันเดียวมันจะออกยากไงประเด็นน่ะ ไม่ออกอ่ะโอ้เกิน เกินออกหน่อย ออกหน่อย เอ้ยออกอย่างวะเดี๋ยว ตะเลิดออกแล้วนะครับผมนะเกือบไปแล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นชุดเซตชุดนี้เลยนะครับผมนะเป็นตรุษจีนของปีนี้นั่นเองนะครับผมเนอะแล้วก็ของผู้ชายนะครับผมก็จะเป็นชุดไหนเอ่ยสักครู่นะครับผมจะใส่ให้ดูนะฮะ ก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็เหมือนกับไอชุดกังฟูดราก้อนนั่นแหละแค่ย้อมสีนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมและสำหรับกติกาในวันนี้นะครับผมก็คือว่า เอาไงดีล่ะ คำเอ้ยเอางี้ดีกว่า ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับผมคอมเมนต์นะครับผมเกี่ยวกับ Free Fire นะครับผมที่มีการ collab กับ Attack on Titan ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังแบบว่า คิดอยู่นะครับผมว่าชุดมันตกลงชุดมันสวยหรือชุดมันไม่สวยนะครับผมนะแต่ในมุมมองผมเนี่ยผมก็ถือว่าชุดหน่วยสำรวจเนี่ยมันก็สวยดีนะครับผมแต่ว่าทรงผมกับรีวายของรีวายกับมิคาสะเนี่ยผมว่ามันยังไม่เหมือนนะครับผมแล้วก็สำหรับชุดไททันนะครับผมมันยังเป็นของเอเลนเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าพิกเซลอยู่นะครับผมในส่วนของตัวกล้ามนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับไททันเกราะเนี่ยถ้ามองแบบว่าตั้งแต่ซีซั่น1ผมว่ามันก็คล้ายๆอยู่นะครับผมเพียงแค่แขนมันเล็กไปหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเทียบกับของซีซั่นที่4เนี่ยผมว่ามันไม่เหมือนเลยนะครับผมของซีซั่นที่4นี่คือมันสวยมากๆนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับผมจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ได้นะครับผมสำหรับคอมเมนต์เกี่ยวกับ Free Fire ที่มีการ collab กับ Attack on Titan นะครับผมว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ UID ชื่อ Facebook นะครับผมแล้วก็ชื่อตัวละครด้วยนะครับผมนะก็คอมเมนต์มา3อย่างเอ้ย4อย่างหรือ3อย่างว่ามีคำตอบนะครับผมว่าคิดยังไงกับคอนเทนต์นะครับผมที่มีการ collab กับ Attack on Titan นะครับผม1แล้วนะครับผมแล้วก็ UID นะครับผมชื่อ Facebook แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับผม4อย่างนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุกรู